วันนี้นะคะเราก็ได้มีโอกาสเข้ามาชมการซ้อมภายในอู่ทหารเรือธนบุรีกันอีกแล้ว ซึ่งประชาชนทั่วไปแบบเราเนี่ยค่ะก็สามารถเข้ามาชมกันได้ทุกท่านเลยนะคะในเวลาราชการ เราก็จะได้เห็นเรือพระราชพิธีอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราโชคดีมาก จะได้เห็นการซ้อมของเรือพระที่นั่งทั้ง 4 ลำค่ะ
กำลังพลฝีพายทุกลำนะครับลงเรือได้ในเวลานี้เลยนะครับ ตอนนี้ เวลาล่วงเลยเราค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แต่ละลำเมื่อพร้อมแล้ว ให้รีบลงเลยครับสุวรรณหงษ์ครับ ด่วนจีเลยครับ นะครับพาย นะครับแนะนำพายนะครับพายของเราเนี่ยเป็นพายที่ใช้จริงนะครับ ต้องทนุถนอมนะครับ เพราะว่าพายเนี่ยเป็นพายสีทองในการปิดทองนะครับ เพราะฉะนั้น การ จะหยิบจะยกจะวางก็ขอให้ ระมัดระวังนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็คือพายที่เราต้องใช้จริงๆนะครับ เราอยากต้องการให้ ฝีพายเนี่ย ได้ใช้อุปกรณ์จริงๆของตัวเองนะครับ ฝีพายคนใดที่ ต้องการ mark พายนะครับเพื่อไม่ให้จังหวะสี่พายบิดหรือจังหวะต่างๆ ให้มัน กระชับให้มันอยู่ให้มันเข้ามือนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ โดยใช้แล็กซีนะครับเทปแดงเนี่ย mark เป็นจุดเล็กๆนะครับ เป็นที่หมายเป็นที่ mark ของเรา เมื่อ ยกพายขึ้นไปจังหวะสี่เนี่ยพายจะได้ไม่บิดนะครับ ตอนนี้เราสามารถที่ทำได้นะครับทดลองได้เลย mark ได้เลยนะครับแล้วก็ จำไว้นะครับจำพายของเราไว้ ถ้าเป็นไปได้ พายของใคร ใช้วันนี้ใช้เล่มนี้ ก็ขอให้ใช้เล่มนี้โดยตลอด นะครับ จะเข้ามือนะครับมันจะเข้ามือ
ตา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  อันนี้คือเลิก ครับ ของเราเนี่ย มันก็ ถ้าถามว่าดีไหมก็อยู่ในเกณฑ์ที่ พอสวยงามนะครับ แต่ปัญหาจริงๆก็คือจังหวะที่เราลากน้ำนะครับ จังหวะที่เราลากน้ำเนี่ยมันกระชับไม่พอ อย่าง หนักให้หนักที่สุดในชีวิตเลยนะไป เอ้ย เนี่ยมันจะหลุดช้า เอ้ย ต่อย กระตุกให้กระชับกว่านี้ฟึบบ้าง ดีเปิดจังหวะพายเรื่อยไปเอาอย่างนี้นะครับกระชากปึ๊บ ยังช้า เสียงนะ ปึ๊บเดี๋ยวผมจะร้องนะ ห้า ให้เนี่ยเห็นไหมผมให้ยังไม่หลุดน้ำเลย ห้า ให้ ไอ้นั่นก็ไวเกิน นะไปปุ๊บกระชาก เรือจะได้วิ่งนะครับ เรือพระที่นั่งทั้งสี่ลำเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องระยะต่อไม่ได้ไอ้คนหลัง ภาคท้ายสุวรรณหงษ์เริ่มเละแล้วนะ ใครวะไอโอบโอบลงพายให้เท่าคนหน้าดิ ละ นั่นละ นั่นดีรอบเดียวเฮ้โอบนะโอบนะ ปึ๊บ กระชากตุ๊บ อนันต์เอื่อยไป กระชาก นารายณ์ไหวไหมพายยาวนะครับนารายณ์นะครับ เราจะลากมาแค่หัวเข่าแล้วกลับไม่เอานะครับเราพุ่งไปปุ๊บลากมาถึงสะโพกเข้าข้อมือกีดกลับเนิบๆกระชากเข้าข้อมือกีดกลับเนิบๆกระชากนะครับจังหวะลากน้ำลากกระตุกยาวๆจนถึงสะโพกตัวนะครับไม่ใช่ขยับนิดแล้วพุ่งเลย มันก็จะไม่พร้อมแม้กระทั่งพายธรรมดาเรือให้นั่งต้องสวยนะครับจับพาย ลากน้ำ นี่ครับทุกคนเข้าใจ อย่ากระแทกพายอย่ากระแทกพาย ลากด้วยวิธีการกระตุกอย่ากระแทกลงไป ดีครับ20 รอบ ลากยาวๆมาก่อนเราอย่าเพิ่งไปรีบกดเอาปล่อยมือบนนึกออกไหม จังหวะลากน้ำเนี่ยถ้าเราไปรีบพอเราลากมาปุ๊บเรารีบกดพอรีบกด
พิภพ สุข สงบ งามส ง่า ปาน เพชร เกต กอง นภา ประดับ ฟ้า ประดับ ไทย ทรง ศิลป์ ทั้ง ทรง ศาสตร์ จึง ทรง ฉัตร จึงทรง ชัย บัว บุญ จึง เบ่ง บาน อุ บน บาน
ชื่น ชุบชีวัน เป็น มิ่งขวัญ แห่งชีวา พระเอ๋ย พระ ผ่านพิภพ สุขสงบ งามสง่า ปาน เพชร เกต กอง นภา ประดับ ฟ้า ประ ดับ ไทย
ในการเข้าไปชมการซ้อมในอู่นั้นนะคะ ก็จะมีที่ให้เรานั่งแล้วก็มีร่มให้เราด้วยค่ะ ชมการซ้อมเสร็จก็จะถ่ายรูปเป็นที่ระลึก ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะพาเยี่ยมชมในส่วนต่างๆ รวมถึงพาเข้าชมพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษาด้วยค่ะ
สีเหลืองๆแล้วก็มีตาคู่
อ๋อ
ถ้าเป็นพระราชวงศ์ผู้ใหญ่ก็จะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็มีลูกพุดมีสีเหลืองอยู่ติดท่านจะสังเกตดูครับ ครับอันนี้เมื่อก่อนก็จะบ่งบอกว่า ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของใครนะครับ ผมก็เป็นพายทองแต่ขนาดไม่เท่ากันมาดูได้เลยครับ จะเห็นว่าพายไม่เท่ากันนะครับสีขนาดไม่เท่ากัน
อืม
ดูใกล้ๆได้เลย ตรงนี้พายทอง ตัวยาวๆสุดนี้เรียกว่าพายของเรือพระที่นั่งนารายณ์ครับ ไม่เท่ากันนะครับ พายแต่ละพายที่ไม่เท่ากันเพราะว่าความสูงของกาบเรือนี่ก็ไม่เท่ากันนะครับ
อืม
อันนี้คราวนี้พายของอเนกนี่จะประมาณ2 เมตร 10ของเรือพระที่นั่งนารายณ์2 เมตร 50
อืม
เพราะว่าความสูงมันเขาไม่เท่ากัน
ก็คือเราก็ได้ คือปกติเนี่ยจะลอดไม้พายซ้อมนะครับ
อื
อันนี้คือพอเอาไม้พายจริงไม้พายทองมาลงจริงเนี่ยคือชุดนี้เป็นชุด
ม อืม
ฝีพายใช่ไหมไม้พายเหรอครับไม้พายจะตัดไม่ได้ครับก็คือเขาจะวัดระยะ
ใช่เราไปรอด
ใช่ครับสะท้อนเจอบ่งบอกเลยว่ามันไม่ใช่สีที่ ไม่ได้เอาสีมาแน่ๆนะครับแสงสะทบ
ไม่ใช่ใครก็ที่จะเข้ามาได้
อืม
ขนาดบุคคลธรรมดา เขารับบุคคลธรรมดาเป็นฝีพายด้วยไหมครับ
ละเอียดมาก
เนี่ยอย่างน้องเนี่ยในผัดของเขาเนี่ยในผัดของเขาเนี่ย ที่เข้ามาเป็นทหารเรือเนี่ย3,000 กว่าคน
โอ
แต่ได้มาทำหน้าที่ในเรือพระที่นั่งเนี่ยไม่ถึง200
้
คน คืออย่างนี้ครับอย่างเรือเนี่ยเอายกตัวอย่างเรือพระที่นั่ง หน่วยที่รับผิดชอบเนี่ยจะแตกต่างกันไปเรือพระที่นั่งทั้ง4ลำเนี่ยจะรับผิดชอบคือเป็นหน่วยหลักๆเลยคือ1คือกรมสารวัตรทหารเรือรับผิดชอบเรือพระที่นั่งอเนกอนันตพุทโธ ครับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เป็นแผนกเรือพระราชพิธีด้านหลังครับเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชเป็นกองรปภฐานทัพเรือกรุงเทพ นะครับแล้วก็นารายณ์เป็นท่าเรือการขนส่ง นะครับเมื่อ แบ่ง เรือรับผิดชอบแล้วเนี่ยก็จะคัดเลือกกำลังพลในของหน่วยต่างๆนะครับมาทำหน้าที่นะครับทำหน้าที่ในเรืออีกทีหนึ่ง
เอาใช้เลือก
ในท้าย ครับในท้าย บางคนจะงงว่าในท้ายคืออะไรคือใครรู้จักพันท้ายนรสิงห์ไหมครับเนี่ยครับตำแหน่งเดียวกัน
อ๋อ
ครับแต่ว่าพันท้ายนรสิงห์ก็คือมันเป็นตำแหน่งไม่ได้ชื่อคนทุกคนจะเข้าใจเป็นชื่อคนแต่เราจะเรียกว่านายท้ายคือคนที่ถือหางเสือเรือปัจจุบันเราติดหางเสือไว้
อืม อืม อา
ครับแต่อันนี้ไม่มีอันนั้นต้องใช้คนคัดท้าย
อ๋อ อืม
ครับเนี่ยทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปครับ เพราะฉะนั้นนายท้ายจะแข็งแรงกว่าฝีพายครับ
เออใช่พี่เห็น
เพราะว่า ทำไมผมถึงบอกว่าแข็งแรงกว่าฝีพาย ฉาก
ใช่อืม
คัดท้ายยาว4 เมตรถึง4 เมตรครึ่ง ครับ น้ำหนักเรืออย่างเรือผมเรือในเรือผมเนี่ยเบาสุดเรือที่นั่งในบรรดาเรือที่นั่งนะ
อืม
เบาสุดนะครับ 7.7 ตัน
ฮะ
ครับ 7.7 ตันนะเห็นขนาดนี้
อืม
ครับหนักสุดละลาย 20 ตัน
เออ
ปัจจุบันผม
เกือบ 8,000
15 ตัน 74 ตัน ฉะนั้น บวกกับแรงน้ำน้ำหนักเรือนั้นในท้ายต้องแข็งแรงแล้วก็ดูร่องน้ำเป็น
อืม
ฉะนั้นผมถึงบอกว่าทุกอย่างมันต้องรู้ที่มาที่ไป ไม่ใช่แบบอยู่ๆเฮ้ยออกไปใครออกไปทำการเป็นไปไม่ได้
อ๋อ
แค่นี้นะ
แล้วอย่างในท้ายนี่ต้องจบในเรือเปล่าคะ
ไม่ครับ
อ๋อ
เป็นข้าราชการในหน่วยนะครับแล้วก็เลื่อนยศขึ้นไปคือคนที่จะขึ้นเป็นในท้ายเป็นสัญญาณได้เนี่ยต้องผ่านจากฝีพายก็คือผ่านจากพวกผมมาก่อนนะในส่วนของข้าราชการเพราะว่าทำไมต้องผ่านจากฝีพาย
อืม อืม อืม
เพราะว่าจะมีประสบการณ์ดูอาการเรือเป็นดูอาการเรือเป็นในที่นี้คือ
อืม
สมมุติว่าถ้าเราโดนน้ำแทงท้ายเรือจะมีอาการลักษณะไหนจะต้องถือท้าย
อืมอืม
ไปแบบไหน แล้วถ้าเรือขวางน้ำอยู่นะครับเรือน้ำแทงข้างจะต้องนำเรือหรือกลับลำเรือไปในรูปแบบไหนเพราะนั้นจะต้องมีประสบการณ์
อืม
ต้องมีประสบการณ์เพราะว่าพวกเนี้ย เราไม่ได้มีหมอกในตำราว่าถ้าเจอน้ำแบบนี้คุณจะต้องนำเรือแบบนี้คัดท้ายแบบนี้มันอยู่ที่ศาสตร์และศิลป์
อา อืม อ๋อ
อยู่ที่ศาสตร์และศิลป์กับประสบการณ์
อืม
ก็เนี่ยจะส่งต่อพี่เขาก็ส่งต่อให้ผมผมก็ส่งต่อให้น้องเป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่น
อืม
จากอันนี้จากโบราณมาเลยนะ
อืมอือๆๆๆ
ส่งต่อมาต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน เสร็จแล้วให้พี่ส่ง
เดี๋ยวเราไป
อืม
ครับก็ จะไปชม สัตว์ก่อนนะครับตอนนี้เราต้องเก็บภาพ เห็ดนะครับ
ครุฑครุฑเหินเห็ด อืมสวย
แล้วอันนี้คือใครนั่งนะครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็นพวก
ข้าราชการ
นายทหารสูงสุดปลัดกระทรวงแต่ละกระทรวง
อ๋อเป็นข้าราชการ
ข้าราชการนะครับระดับ
ถ้าในสมัยก่อน
โคบุริน่าจะโดนระเบิดโซนของพานพุทธนะ
เขาบอกว่าไอ้ตรงอะไรนะศาลาน้ำร้อน
ใช่ไหม
เออ
ครับ อ๋อรถไฟตรงนู้นฝั่งนู้นเนี่ยโดนหนัก โดนแถวศรีราชนะครับโดนหนัก นะโดนระเบิดหนักตรงนี้นะครับแต่ตรงนี้คือไม่โดนเลยนะครับ ตรงนี้ไม่โดนเลย ใต้ท้องเรือเนี่ยเวลาเรือรบมันจะไปแช่น้ำทะเล นะครับเพื่อป้องกันกัดสนิมกับ กัดกร่อนของน้ำทะเลนะครับมากเกินไปเนี่ยเขาใช้สีนั้นชนิดเดียวกันนะครับมาซ่อนสร้างนะครับสมัยก่อนเนี่ยจะใช้เป็นน็อต ขัน ไม่มีตู้เชื่อมเหมือนยุคสมัยใหม่ นะครับ ใช้น็อตขันอยู่นะครับอาคารนะครับเป็นอาคารเก่าเลยนะครับ ของควันก่อนแล้วก็มีความร้อนดันมาเก็บอยู่ในเตาไอน้ำนะครับ
อืม
ต่อไปเตาอยู่ในเตาไอน้ำเนี่ยความร้อนมันจัดมากพื้นที่ปฏิบัติงานตรงนี้ร้อนมากกำลังพลที่นี่อยู่กับความร้อนชินกับความร้อนนะครับ
อืม
คนก่อนๆจะนึ่งข้าวเขาเอาหม้อนึ่งข้าวมาวางไว้ข้างกับ เตาไอน้ำสุกเลยนะครับ
แต่ทุกวันนี้ยังใช้งานอยู่
ตอนนี้ไม่ใช้แล้วครับเนื่องจากว่าการผลิตพลังงานไอน้ำแต่ละครั้งเนี่ยต้องใช้ เขาเรียกว่า พวก
อ๋อวัด
น้ำมันเผาผลาญ
อ๋อ
แล้วควันดำมลพิษมันส่งไปให้กับละแวกข้างเคียงนะครับมันก็ทำไม่ต้องฟ้าจำลองครับเป็นรูกระสุนจากกองทัพอากาศ
อ๋อ ไม่ใช่ท้องฟ้าจำลอง พี่ก็นึกว่าดาว
ยิงมา
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าเขาเจาะเพื่อระบายอากาศนะรูกระสุน
อ๋อ
ข้างบนโดนครับแต่คือเปลี่ยน
อ
เห็นบ่งบือกเลยว่าสังกะสีข้างบนกับข้างด้านข้างเนี่ยสีมันจะต่างกัน
ม ก็อ่า อืม
ข้างบนน่ะคือต้องเปลี่ยนเพราะเนื่องจากถ้าไม่เปลี่ยนฝนตก
สุวรรณหงส์ ทรงผู้หอย งามชด ช้อย ลอยหลังสิ้น